ทุกคน เผ็ดแต่อร่อยมาก สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่องชีวิตในนอร์เวย์ ชีวิตในนอร์เวย์วันอาทิตย์วันนี้ก็วางแผนไว้แล้วว่า จะทำความสะอาดบ้านและดูดฝุ่น เพราะว่าสามีได้กำชับเอาไว้นะคะ ก่อนที่นางจะเดินทางไปออสโล นางบอกให้ทำความสะอาดบ้านแล้วก็ดูดฝุ่น ซึ่งตั้งแต่วันพฤหัสจนถึงวันนี้นะคะทุกคน ดิฉันก็ยังไม่ได้ทำความสะอาดใดๆเลย ซึ่งพรุ่งนี้นางก็จะเดินทางกลับมาแล้ว เราก็จะต้องรีบนะคะ ซึ่งถามว่าต้องทำไหม ก็ต้องทำค่ะทุกคน <laughs> นะคะ ซึ่งวันนี้ไม่ใช่แค่ทำความสะอาดบ้านและดูดฝุ่นนะทุกคน จะต้องจัดบ้านให้เป็นระเบียบเรียบร้อยเหมือนเดิมเหมือนที่นางอยู่นะคะ เพราะว่าก่อนที่นางจะเดินทางคือบ้านอะเป็นระเบียบเรียบร้อยมาก แต่เมื่อดิฉันอยู่คนเดียวนะคะ มันก็จะเละเทะ ซึ่งตามจริงแล้วน่ะ ดิฉันไม่ได้เป็นคนที่เอ่อสกปรกใดๆนะคะ แต่ว่าแค่เป็นคนที่เอ่อไม่ค่อยมีระเบียบเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้นางก็จะเดินทางกลับมาแล้วทุกคน ดิฉันต้องทำภารกิจนี้ให้เสร็จนะคะ อันนี้คือตัวอย่างคร่าวๆนะคะทุกคนว่าเอ่อสภาพบ้านนะคะ เมื่อสามีไม่อยู่เมื่อดิฉันอยู่คนเดียวก็จะเป็นเช่นนี้นะคะแล้วก็อันนี้ ที่นั่งทานข้าวก็จะไม่ใช่ที่นั่งทานข้าวอีกต่อไปนะคะ ก็จะวางทุกอย่าง ซึ่งดิฉันก็ต้องทำในครัวก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะทำความสะอาดแล้วก็จัดทุกอย่างให้เป็นระเบียบเรียบร้อยเหมือนเดิม เหมือนที่นางอยู่ก่อนที่นางจะมาพรุ่งนี้ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยค่ะ พักเบรกแป๊บค่ะทุกคนก็จะมารีวิวเสื้อผ้ามือสองนะคะที่ที่นอร์เวย์นะคะเอ่อก็จะมีเอ่อขายพวกเสื้อผ้ามือสองแล้วก็เครื่องใช้ต่างๆนะคะแล้วก็เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาทุกคนได้เอ่อเสื้อผ้ามือสองนะคะมาสองตัวตัวแรกก็คือตัวนี้เลยนะคะจะบอกว่าชอบมากๆเลยเพราะว่ามัน นี่มันเหมาะกับฤดูร้อนเลยนะคะช่วงนี้เป็นฤดูร้อนก็ได้มาตัวนี้ค่ะชอบที่มันเป็นสม็อกนะคะนี่ตรงแบบนี้หรือว่าเราจะใส่เปิดไหล่แบบนี้ก็ได้แล้วก็มีสม็อกตรงช่วงไหล่นะคะอีกนี่ตรงนี้ที่นึงแล้วก็สม็อกตรงแขนตรงนี้ที่นึงนะคะบอกเลยตัวนี้ชอบมากแล้วก็ราคาน่ารักนะคะตัวนี้รู้สึกว่าประมาณหกสิบเก้าโครนนะคะซึ่ง ถ้าเราไปซื้อเอ่อในในร้านขายเสื้อผ้าที่เป็นเอ่อของใหม่อ่ะตัวนี้น่าจะประมาณ น่าจะสามร้อยโครนอ่ะเพื่อนๆยิ่งถ้าเป็นช่วงหน้าร้อนแล้วเราไปซื้อเสื้อผ้าแบบนี้ราคามันจะประมาณนี่แหละประมาณสามร้อยขึ้นนะเพราะดูจากเนื้อผ้าแล้วก็ดีไซน์นะคะนี่ก็เลยได้มานะคะชอบมากแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะก็จะเป็นตัวนี้นะคะ สีเขียวตัวนี้ใส่ไปแล้ว ใส่ไปแล้ว เมื่อเมื่อวานนะคะตัวนี้ชอบมากชอบที่มันชอบที่มันเป็นผ้าน่ะทุกคนเขาเรียกว่าเป็นผ้าอะไรอ่ะ คือมันจะเป็นผ้าลื่นๆแบบนี้ค่ะเราก็เรียกไม่ถูกเนาะผ้าชีฟองเหรอนี่แหละ อันนี้แล้วก็มันเนี่ยชอบชอบลายมันแล้วก็ดีไซน์นะคะเนี่ยใส่ไปแล้วนะคะแล้วก็ราคาตัวนี้เก้าสิบเก้าโครนนะคะ จะบอกว่าตัวเนี้ยพอเข้าไปในร้านนะ แขวนไว้อะค่ะเขาจะแขวนไว้หน้าร้านคือแบบทุกคนอะไรที่มันเป็นของเราอะมันก็จะเป็นของเราเนาะคือความรู้สึกตัวเนี้ยจับมาก่อนเลยแบบว่าใช่เลยเหมาะ เหมาะกับหน้าร้อนด้วยไงก็เลยพอลองแล้วแบบใช่เลยแล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูภาพนะคะที่ใส่เมื่อวานนี่แหละค่ะ ชอบมากเลยนะคะดีนะคะนี่แหละเป็นคนที่เอ่อไม่ไม่ถือเรื่องเสื้อผ้ามือสองนะคะเพราะว่ามันยังสภาพดีอยู่แล้วก็เสื้อผ้ามือสองที่นอร์เวย์อ่ะถ้าเราคือเขาเรียกตาดีน่ะก็จะได้ของดีเลยนะคะบางทีมันก็เป็นแบรนด์เนมแบบและบางบางตัวนะเพื่อนๆคือเหมือนกับว่าเขายังไม่ใส่เลยยังมีป้ายเอ่อยังติดป้ายอยู่เลยนะโอ้นี่แหละค่ะเพื่อนๆก็รีวิวเล็กๆน้อยๆนะคะเสื้อผ้า มือสองในนอร์เวย์นะคะนี่ ทุกคนตอนนี้งานบ้านยังไม่เสร็จแต่เป็นเวลาเที่ยงแล้วกองทัพต้องเดินด้วยท้องเดี๋ยวเราไปเติมพลังงานกันก่อนค่ะ ตำแครอทเรียบร้อยแล้วค่ะมื้อเที่ยงของเราเดี๋ยวไปชิมพร้อมกันค่ะ ตำแครอทของเราวันนี้นะคะก็จะกินคู่กับขนมจีนมีกุ้งนะคะกุ้ง นี่ แล้วก็ หน่อไม้ต้มนะคะเดี๋ยวเรามาชิมพร้อมกันเลย ใช้มือนะคะมือล้างแล้วมัน อืม อร่อยมากค่ะทุกคนวันนี้ ใส่พริกไปประมาณแปดเม็ดเพราะว่าปกติอ่ะเป็นคนที่ไม่กินเผ็ดนะจะใส่พริกประมาณสามถึงสี่เม็ดนี่แหละแต่วันนี้ใส่พริกสดสามแล้วก็พริกแห้งห้าเม็ดนะคะ อืม อร่อยมากค่ะทุกคน ขอเติมพลังก่อนนะคะ ก่อนที่จะ ไปทำความสะอาดบ้านต่อ ทำไมต้อง ตำแครอทนะคะไม่ตำส้มตำเพราะว่าหนึ่ง มะละกอมันแพงนะคะแล้วก็ เคยซื้อนะคะลองมาตำมะละกอแล้วคือ มีเครื่องปรุงทุกอย่างคือใส่ครบหมดแต่ว่ามันมันเหมือน มันเหมือนเครื่องไม่เข้าอะค่ะแล้วเป็นคนที่ไม่ใช่ว่าจะทำอาหารอร่อยแล้วก็ตำส้มตำหรอกแต่พอลองมาเปลี่ยนเป็น แครอทนะคะมีความรู้สึกว่ามันเหมือน ใครตำไม่เป็นอะ ก็อร่อยอะค่ะ ก็เลย หลังจาก หลังจากลองตำแครอทดูนะคะ ก็คือตำแครอทมาตลอด ราคาก็ไม่แพงด้วยค่ะ แพ็คหนึ่งก็ประมาณไม่เกินสามสิบโคนก็ได้ ก็ได้หลายวันนะคะ ตำได้หลายครกอยู่ ก็ แล้วก็สีสันด้วยนะคะเพื่อนๆ มันน่ากินกว่าเนาะ อืม อืม นี่แหละค่ะเพื่อนๆชีวิตในต่างประเทศชีวิตในนอร์เวย์อะไรที่เราดัดแปลงได้แล้วก็ดัดแปลงซึ่งมาใหม่ๆก็ไม่ชินหรอกค่ะคือแบบต้องกิน อะไรที่เหมือนไทยเป๊ะๆใช่ไหมคะ ต้องกินตำมะละกออะไรประมาณเนี้ยถ้ามะละกอกินไม่ได้แต่พอเรามาอยู่เราก็ต้องปรับตัวซึ่งกว่าจะปรับได้มันก็ใช้เวลาตอนนี้ก็ สองปีกว่าแล้วค่ะ ก็พอจะปรับตัวได้แล้วแต่ว่า ก็ไม่ได้ว่าจะทุกเรื่อง นะคะ อืม อืม กินตำแครอทเหงาๆคนเดียว ปกติก็ กินคนเดียวอยู่แล้วนะคะถึงสามีจะอยู่บ้านหรือไม่อยู่ สามีก็ไม่กินอยู่แล้ว แต่สามีก็ไม่เคยห้ามนะคะที่จะทำอาหารไทยหรือว่าพวกมีกลิ่นอะไรแบบนี้ก็คือทำกินได้เลยไม่มีปัญหาแค่เขาไม่กินกับเราเท่านั้นเอง ก็เป็นความโชคดีตรงนี้นะคะ เพราะว่าเคยได้ยินมาก็คือ สามีบางคนก็คือ ไม่ให้ นำอาหารที่มีกลิ่นเข้าบ้านอย่างเช่นพวกปลาร้ากระเทียมหรือพวกอย่างเช่นถ้าเป็นผลไม้อะไรก็ทุเรียนอะไรอย่างเงี้ยคือห้ามเอาเข้ามาเลยนะแต่ว่า ถ้าจะออกไปกินข้างนอกกับเพื่อนอะไปกินได้อะไรเงี้ยซึ่งก็นะคะมันเป็นอะไรที่ทรมานเนาะถ้าเราไม่ได้กินยิ่งส้มตำนี่คือ ต้องมีติดบ้านอะ ก็เดี๋ยวขอตัว จัดการตำแครอทจานนี้ให้หมดนะคะ แล้วก็จะได้ไปทำงานบ้านต่อนะคะ หลังจากที่ทำความสะอาดบ้านเสร็จ บ้านน่าอยู่มากขึ้นนะคะ เมื่อบ้านเราสะอาดและน่าอยู่ก็ทำให้คนที่อยู่มีความสุขและชีวิตดูง่ายขึ้นค่ะ ทุกคนตอนนี้ก็ทำงานบ้านเสร็จแล้วนะคะ ซึ่งตามจริงมันต้องเสร็จก่อนหน้านี้แล้วแหละ แต่ว่าด้วยที่ว่าเราทำด้วยพักด้วยนะคะ แล้วก็พักกินข้าวเที่ยงนะคะ ก็เลยเพิ่งเสร็จนะคะ ตอนแรกก็คือวางแผนไว้ว่าวันนี้วันอาทิตย์นะคะ เอ่อห้างปิดนะคะ ที่นี่ทุกวันอาทิตย์ห้างปิด ห้างร้านค้าต่างๆปิดนะคะ บวกกับเอ่ออยู่คนเดียวด้วย ก็อย่างที่บอกว่าคือสามีไปออสโล ห้าวันนะคะ กับพรุ่งนี้ ตอนแรกวางแผนไว้ว่าคือทำงานบ้านเสร็จ ถ้าอากาศดีก็คือจะออกไปปั่นจักรยานเล่นนะคะ แต่ทีนี้ด้วยอากาศไม่เอื้ออำนวยก็คือทำงานบ้านเสร็จก็เลยนะคะ นี่เลยนะคะทุกคนก็มา ก็จะมาทบทวนนะคะ ภาษานอร์สนะคะ ไม่ใช่ว่าเอ่อเราเป็นคนขยันหรืออะไรนะคะ แต่ว่าถ้าเราต้องใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศนอร์เวย์หรืออยู่ที่นี่นะคะ เราก็ต้องใช้ภาษานอร์ส ไปตลอดนะคะ และบวกกับภาษานอร์สมันไม่ใช่ภาษา เราใช่ไหมคะ ไม่ใช่ภาษาอังกฤษ ไม่ใช่ภาษาไทยที่เราใช้บ่อยเหมือนเมื่อก่อน ซึ่งพอพอเราไม่ได้ใช้บ่อย มันก็จะลืม ถึงเราจะเอ่อ อยู่กับสามีนอร์สนะคะ แต่การพูดกันอ่ะมันจะใช้ศัพท์ง่ายๆในชีวิตประจำวันนะคะ แต่ว่าในหนังสืออ่ะมันจะเป็นศัพท์ที่ ราชการด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเรา เราจำเป็นต้องใช้ถ้าเราออกไปข้างนอกไปสื่อสารกับคนข้างนอกที่ไม่ใช่สามีใช่ไหมคะ ก็เลยคิดว่าเราต้องทบทวนนะคะ นี่อย่างน้อยมันก็ช่วย ให้เรามีความจำขึ้นมาเนาะ ถ้าเพราะถ้าไม่ทบทวนนี่คือ ก็คือลืมนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็คือปิดเทอมแล้วด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวว่าจะทบทวนภาษานอร์สนะคะ แล้วก็ จะหัดซ้อมรำนะคะว่าว่าพรุ่งนี้เป็นวันที่ ต้องไปรำโชว์แล้วนะคะก็ต้องซ้อมรำนะคะ ก็ วันนี้นะคะก็ ขอบคุณนะคะทุกๆคนที่ติดตามนะคะ ก็ยังไงก็ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอจบกับคลิปนี้นะคะขอให้ทุกคนมีความสุขในวันอาทิตย์พรุ่งนี้เป็นวันเริ่มต้นทำงานแล้วก็ขอให้ทุกคนพักผ่อนด้วยความสบายใจนะคะเจอกันคลิปหน้าแล้วก็คลิปคลิปต่อๆไปขอบคุณค่ะ